โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนต้องบอกทุกคนเลยนะผมวันนี้ได้แอบไปดูแพ็คมาแล้วนะผมและวันนี้มันก็ประจวบเหมาะเลยครับผมที่จะมารีวิวการ์ดทอง regen ระดับสามตัวใหม่นะผมนี่เลยนะ มันชื่ออะไรอ่ะ เจ้า Eolambia เหรอ <laughs> ใช่ไหมอ่านถูกปะวะ เอ่อ Eolambia ใช่ป่ะเออจ้างมาเถอะครับผมนี่นะผมมันเป็นตัว การ์ดทองวิบวับตัวใหม่ของบ้านพี่นะผมจริงๆมัน มันได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้หาช่วงประจวบเหมาะได้รีวิววันนี้ครับผมแพ็คเขานี่คือแพ็คของเขาเลยนะผมว่ามันต้องใช้แต่กินพืชนะผมก็โอเคครับผมทุกคน แม่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะน่ารักเหลือเกินนะผมที่ <laughs> ขี้อายด้วย <laughs> หันหลังหนีเฉยขี้อายครับผมเป็นเป็นตัวขี้อายนะ เออน่ารักมากเลยนะผมเจ้าตัวนี้นะหัวทุยๆนะผมคือชอบเลยตั้งแต่แว็บแรกที่แรกเห็นก็คือชอบพี่ชอบไดโนเสาร์ที่แบบน่ารักน่ารักนะอย่างพวกพี่โต พี่โตที่ฟิลไฮบริดไปนะผมอันนั้นก็น่ารักนะ เออพวกปลาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเลยครับผมพี่ชอบ สีมันก็จะออกดำๆโดนดำหน่อยเนาะท้องเป็นสีขาวนะผมหน้าตาก็น่ารักอย่างที่เห็นเลยนะผมทุกคน เออมันดูจะแบบอ่าอ่อนด้วยเป็นไงอ่ะ <laughs> มันจะดูแบบ อืมเหมือนใครวะมันเหมือนใครวะ ไม่เหมือนวะไม่รู้จะเอาไปเปรียบเทียบกับตัวไหนดีครับผม <laughs> เออเหมือนพวกแนวแพ็กกี้ใช่ไหมโอเคไปกินอาหารด้วยลูก ไม่ใช่ว่ามันหัวเหมือนแพ็กกี้หมายถึงลำตัวเฉยๆไม่รู้จะเอาไปเปรียบเทียบกับตัวไหนไงก็เลยไม่รู้ครับผม <laughs> ทุกคนเออทุกคนว่ามันเหมือนตัวไหนลองคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะครับผมพี่อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนมองว่ามันคล้ายๆตัวไหนเออถ้าไม่ได้วัดกันแบบต้นตระกูลพาเลทแบบว่าเชื้อสายวงตระกูลของมันนะนะหมายถึงว่ามันคล้ายใครครับผม น่ารักว่าลูกพ่ออันไหนหันหนีอีกแก นี่หันมามองคนอื่นสิเออเจ้านี่ครับผมพี่ได้มาจากแพ็ก เจ ดับเบิลยู นะผมทุกคน อ่าเป็นการ์ดทองวิบวับระดับสามอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะผมการ์ดทองมีสามระดับเนาะ นี่ได้จากซองนี้แหละมีมีพี่แอโคอะนี่ไง นี่ไง อ่าได้มาแล้วนะผมแต่จริงๆไงอยากได้พี่แอโค <laughs> พูดแล้วมันจะเหมือนการลำเอียงแต่ว่านะก็อยากได้พี่แอโคในแพ็คเนี่ยแต่ก็ไม่ได้สักทีครับผมไม่เป็นไรเอานี่แหละนี่แหละเราจะได้เอาไปรีวิวครับผมตัวใหม่ๆบ้างเนาะโอเคครับผมทุกคนมาเดี๋ยวไปตีแพ็คกันครับผม เรื่องวันนี้แพ็คที่ดูไว้นะผมก็จะมีอยู่สี่แพ็คเลยนะผมมีแบบพวกไดโนเสาร์ใต้น้ำด้วยพวกสัตว์น้ำด้วยนะผมสัตว์โลกใต้น้ำแล้วก็นี่แพ็คที่จะตีวันนี้ครับผม แพ็คสไปโนซอรัสนะผมว้าว ก็สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะผมใครที่ยังไม่มีสไปโนมาเก็บกันด้วยนะผม มาเดี๋ยวจัดให้เป็นแนวทางนะผมคือผู้เล่นเก่าๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะผมอาจจะเป็นแพ็คที่เบาหน่อยแต่ว่าถือว่ามันรีวิวตัวแล้วกันนะผมแบบพาผู้เล่นใหม่ไปด้วยกันด้วยนะผมเก็บตัวนะไปครับผม ถือว่ามาเก็บแพ็คครับผมทุกคน เพราะว่าเราดูแบบแพ็คก็โดดไปเยอะแล้วไงเออล่าสุดนี่ เอ ไอ Illuminati ดีตาทิพย์โอ้โหยังโหดครับผม <laughs> เรามา soft ๆบ้างเดี๋ยวชาร์จไว้เลยแล้วกันครับผม อ่าอันนี้เท่าที่เห็นเนี่ยทีเล็กเนี่ยไม่น่าจะตีเราตายเพราะแค่สองแต้มมันไม่น่าจะคูณ damage เยอะ มันไม่น่าจะ เกือบตาย <laughs> ถ้าตายมานี่หนูกับพ่อนี่พลิกพลิกพลิกเกมเลยนะ กลับบ้านเลยนะพลิกสนามกลับบ้านเลย เออโอเคครับผมจัดได้เลยฮะรีวิวตั้งแต่ตัวแรกแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ บับเขาให้บับเขาให้โอเค โอเคจบไปในรอบแรกครับผมวู้ เป็นไง easy ครับผมใครอยากได้สไปโนมามามาเลยง่ายๆสบายบือครับผม รอบนี้มันให้สองตัวเออสองตัวครับผม จริงๆแล้วขนาดว่าพี่มีกินพืชแบบโหดๆแล้วนะมันก็ยังเอาตัวธรรมดามาแสดงว่าอ่ะไอ้พวกไอ้พวกนี้นะผม เอ ไอ พวกเนี้ยมันให้แบบตัวแบบ balance หน่อยเนาะ คือไม่ได้แบบตัวโหดมากเพราะมันเป็นการ์ดสไปโนเป็นการ์ดระดับ super rare เฉยๆนะผมก็เลยไม่ได้หายากเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้นี่ไม่น่าจะไหวมั้งปึ๊บ อืมเอาดาโคเล็กแทงไป น่าจะได้ไปครับผม น่าจะไหวน่าจะไหว อ่าปึ๊บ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 ก็ไม่น่ายากก็บ่นได้ครับผมเพราะว่าเลือดเราเยอะอยู่แล้ว คืออย่างเงี้ยแหละเราได้เปรียบ เอ ไอ บ้างไงทุกคนอ้าไม่ใช่ให้แต่ เอ ไอ มันได้เปรียบครับผม <laughs> ให้ให้มันได้เปรียบมาเยอะแล้วเดี๋ยวพี่จะแบบอืม นะเราต้องมีการพักรบบ้างครับผมช่วงที่แบบว่ายามศึกเรารบยามสงบเรานอนนิ่งครับผมโอ้โห ตีอย่างเดียวเลยทีเล็ก ใจเองทำด้วยอะไร มาสิ โอ้ตามเฮ้ยตายนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับผมเนี่ย อ่ากดในการตีแพ็คแบบนี้ครับผมเราก็เอาแท้งไปเลยตัวหนึ่งแล้วเราก็นี่เก็บชาร์จให้ได้แปดนะครับผมแน่นอนว่า สงบแน่นอนครับผม ปึ๊บไปก่อนทีเล็กปึ๊บเรียบร้อยครับผม ลงมาอีกตัวหนึ่งเราก็พยายามป้องกันไว้นะผมไม่ให้มันตีเราทะลุเลือดแค่นั้นแหละ โอเค เอ้า ไอ้หนูเจอท่าไม่ตายอย่าร้องอย่าร้องนะหนูปึ๊บ ฟู ปึ้ม เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม แม่มัน easy จัดๆเลยว่ะ โอ้ตีแล้วแบบ ไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่เลยนะผมอันนี้ <laughs> อันนี้สามตัวครับผม โอเคเห็นไหมมันเบาสบายขนาดพี่มีตัวโหดๆมันก็ไม่ได้โหดตามนะผมแม็กนี้นะเออ เออผู้เล่นเก่าก็คงนั่งแบบยิ้มแล้วนะผมตอนนี้ยิ้มแล้ว <laughs> เป็นเป็นแพ็คที่แบบอือมาก ก็อย่างที่บอกว่า จะพูดยังไงเดียคือเฮ้ยช่วงนี้มันมีให้เก็บ Clash of Titans ไงมันต้องรีบตีแพ็คให้หมดครับผมมีแพ็คอะไรมาก็ต้องตีเดี๋ยวไม่ได้หวด Clash of Titans น่าจะไหวไปครับผม เดี๋ยวเลิกคลิปนี้ก็จะไปเก็บแพ็คอื่นด้วยนะผมเพราะว่า คือถ้าทำคลิปตบทุกแพ็คมันจะยาวไปไงก็เลยไม่ได้ทำให้หมดนะผมแต่ว่าเวลาเล่นเสร็จก็จะไปตบแพ็คอื่นเหมือนกันครับผมถ้าตัวเหลือนะถ้าไม่ใช่แบบแพ็คอือหือตีเหลือ โอ้โหเป็นไงล่ะดูเลือดพี่ด้วยไอ้หนู อ่า <laughs> พี่เอามาแบบเหนือกว่าพวกเองอยู่แล้ว ข้าจะไม่ยอมให้เองกดขี่ข่มเหงข้าได้เสมอไป เอ ไอ นะ โอ้โห มีเก็บด้วยครับผม เองจงสำเนียกไว้ <laughs> เองจะมาชนะข้าทุกรอบมันไม่ได้ เอ ไอ มันไม่ได้เออเองต้องเสียเปรียบบ้างรู้จักไหมพอเสียเปรียบเองก็ต้องพลิกเกมให้ชนะดิ เออนั่นละต้องอย่างนั้นเองต้องพลิกเกมไม่ได้ เอ ไอ เหมือนที่เองพวกเองให้พวกข้าทำนี่แหละ <laughs> ใช่ไหมเหมือนที่ เอ ไอ ให้พวกเราทำครับผมตัวมันโหดกว่าตั้งเยอะตั้งแยะ มันยังให้เราพลิกเกมไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นบับเขาให้ครับผม <laughs> นี่นี่ไอตัวนี้ Cat of Titan รอบนี้เป็นในตัวนี้แหละ อยากได้เหลือเกิน โอเคมันเหลือแค่ตัวท้ายก็เวโรตีธรรมดาธรรมดาไปครับผมตีไปบ่นไปได้สบายมาก หกมา เดี๋ยวดูก่อนโอ้ตีหกครับผมโอ้เรียบร้อยไม่เป็นไรครับผมตัวเดียวก็เก็บได้ฮะ อย่างอ่าถ้าเป็นแพ็คพวก เจ ดับเบิลยู กับเงินเขียวอย่างที่บอกไม่สามารถตีแบบซ้อนกันได้ครับผมตัวพี่มันไม่พอไงพี่กำลังแบบทำตัวให้มันโหดขึ้นมาเพื่อกระจาย จะได้แบบตีซองต่อซองได้อะไรแบบเนี้ยเนาะปึ๊บเขาให้ปึ๊บเขาให้ถ้าเป็นแบบเนี้ยแพ็คเบาๆแบบเนี้ย จะกี่ตัวก็ได้เพราะไดโนเสาร์บ้านพี่เยอะนะผมเอ้ยจะกี่แพ็คก็ได้ครับผม จะตีสี่รอบห้ารอบหรือจะตีแบบรอบละตีสี่แมตช์สองแพ็คก็ได้ครับผมตัวธรรมดาพี่เยอะตัวการ์ดทองวิบวับก็เยอะแต่ใช้ไม่ได้ไงใช้ไม่ได้กับแพ็คหลังๆไง ปั๊บเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม โอ้ได้บ่นยาวเลยว่ะวันนี้ได้บ่นยาวเลยว่ะเออมันต้องอย่างนี้ดิ เออจะให้ไอ้ไอ้ชายคนนี้มาเงียบได้ไงวะ โอเคเดี๋ยวรอบท้ายเดี๋ยวไปรีวิวอีกตัว อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นการ์ดทองวิบวับที่อยู่ข้างๆกันครับผม นึกแล้วก็ว่าอยู่เรายังไม่เคยรีวิวเลยเนาะ นี่ก็คือเจ้า Stygimo นะครับผมหัวเหม่งคุงนั่นเองครับผม ว้าวใช่ไหม Stygimoloch มันคือหัวเหม่งคุงใช่ไหมครับผมเจ้าตัวเนี้ย อ่าตัวนี้ก็ได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วโอ้ไม่ใช่ใหญ่ตั้งแต่เริ่มเกมนู้นมา <laughs> แล้วเพิ่งจะมาคิดรีวิวเหรอไอ้ปามี่คือก็อย่างว่ามันเป็นการ์ดทองวิบวับนะผมแล้วมันก็อยู่แบบเนี้ยร่างเนี้ยมานานมากแล้วนะผมมันไม่เคยขยับไปร่างสองอย่างชาวบ้านเขาเลยนะผมเพราะว่าการที่จะได้มันอีกตัวเนี่ยก็ยากแสนยากครับผมปัจจุบันก็ยังไม่ได้เลยนะผมแต่เราบอกว่าน้อนน่ารักนะ ก็ในส่วนเอกลักษณ์ของเจ้าน้อนเนี่ยก็คือตรงหัวเหม่งใช่ไหมอย่างที่บอกครับผมมันคือหัวเหม่งคุงนะผมที่พี่ชอบเรียกประจำนะผมเห็นไหม เออมันจะมีหัวตรงโหนกๆด้วยนะผมแล้วก็จะมีในส่วนของอ่า อย่าก้มเยอะสิลูก <laughs> เอออย่าหัวหนีดิ เออเว้ยพอจะดูแล้วหน่อยอ่าไอ้ตรงเห็นไหมมันจะมีกระดูกออกมาด้วยนะผมไม่รู้ว่าตัวจริงเนี่ยมันมันเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่าหรือเป็นดีไซน์เกมเพื่อทำมาเท่ๆแต่ก็ก็สวยดีอะผมแต่จริงๆอ่ะมันมีหัวโหนกอยู่แล้วแต่หมายถึงไอ้ตรงกระดูกอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีไหมนะผมใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ลงได้นะผมทุกคนนอนน่ารักนะผม ก็เจ้าตัวนี้นะผมพี่หาได้จากแพ็ค เจ ดับเบิลยู เหมือนกันแต่จำไม่ได้ว่าแพ็ค เจ ดับเบิลยู ไหน อืมไม่ใช่หนึ่งหมื่นว่ะไม่ใช่แพ็คนี้นะผมทุกคน ไม่มีว่ะเออ น่าจะเป็นแพ็คสามหมื่นห้านะผมนี่เลยพี่ได้มานานมากแล้วนะตั้งแต่นู้น นี่ไง ชัดเจนครับผม ก็ได้มากับไอ้เจ้าทาโบด้วยไอ้ทาไอ้ทาโบพี่ก็ได้เนาะ เออได้มาเหมือนกันครับผมรีวิวไปแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะไล่รีวิวให้หมดนะผมพวกการ์ดทองวิบวับนะผมจริงๆมีคนขอให้พี่เปิดแพ็คนี้ให้ดูด้วยแต่ว่าต้องเก็บใช้เวลาเก็บหน่อยนะผม คือ ถ้าไปเปิดหมื่นจะคุ้มกว่าไหมหมื่นสามได้สามแพ็คเลยนะ โอเคครับผมรอบท้ายฮะเดี๋ยวพี่จัดหัวเม่งคุงลงด้วยเลยแล้วกันครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วรีวิวมันสองตัวเลย รอบท้ายนี้ก็เดี๋ยวพี่ปลุกด้วยอ่ะมันจะรีวิวรอบเดียวได้ยังไงใช่ไหมครับผมแพ็คเบาๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นคืนชีพครับผม แล้วเดี๋ยวเอาตัวหนึ่งไปแทงเลยเอาตัวแบบเลือดหนาๆเลย นี่แหละหนาละหนาจัดเลยละ ดูนี่จะทำอะไรได้ สบายครับผมไปฮะ วันนี้คือพี่แบบโคตรรู้สึกดีเลยเป็นการตี เอ ไอ ที่แบบหลับตาตีก็ชนะได้ครับผม <laughs> บากดีเดอะซีรีส์ก็ว่าครับผม ถ้าแต่จริงๆคือมันตีง่ายอ่ะ แพ็คใครใครอยากได้สไปโนห้ามพลาดครับผมพี่บอกเลยมันสมควรนะผมแล้วมันเป็นอ่า unlock unlock ด้วยนะให้เราใช้แบบ ดี เอ็น เอ ซื้อได้ด้วยนะผมถ้าจำไม่ผิดนะแพ็คนี้นะ เออทุกคนก็ลองได้นะผมโอ้โหมาถึงก็ โอ้ เกือบตาย โอ้โหเหลือหกสิบกว่าหกสิบแปด ใครเห็นก็ว่าตายอะจังหวะเมื่อกี้ เป็นยังไงฮะ นี่ไงนี่ไงฮะแม่ แม่ทำห้าว แหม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 ต้องนอนต้องนอนไปก่อนห้าวนอนครับผม นี่ไงนี่ไง อืมอย่างห้าวเลยไอ โอ้โหตบเลือดเยอะซะด้วยมาผมเราทิ้งทวนอยู่แล้วฮะวันนี้เราต้องรีวิวนะ เดี๋ยวที่บอกรีวิวหัวเมียงคุ้งมันจะเหลือหนึ่งตลอดเลยอือหือ เอ ไอ ก็จะไม่ค่อยฉลาดนะผมมันจะไปฉลาดอยู่ที่แพ็คเงินเขียวอ่าแพ็ค เจ ดับเบิลยู อะไรเงี้ยโดนแน่ฉลาดแน่ <laughs> ฉลาดแน่ครับผมทุกคน ชิวๆไปอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บ บับก็ให้เรียบร้อยครับผม มา มาเรียงตัวกันเข้ามา ตบบทไหมตบบทไหม โอเคตบบทครับผม เอาไม่เป็นไรลูกพ่อไปพักก่อน เราจะได้ทิ้งทวนเลยครับผมนี่มาแล้วหัวเม่งคุง ดูตัวหัวเม่งคุงนะผมอาจจะไม่ใหญ่มากนะผมเมื่อเทียบกับขนาดตัวดีเล็กนะผมไปดีเล็ก เอ็งจงเอาพุงเตรียมรับหัวหัวเมียงคุง ตายแล้วครับผมหาไม่ตายหัวโขกพัตุธาปั๊บเรียบร้อย หัวโขกพัตุธา โอเคจบไปในรอบที่สี่รอบท้ายครับผม Easy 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 จัดจัดครับผม <laughs> โอเคทุกคนอย่าแซวมันเยอะ ก็ผู้เล่นโอ้ยได้เงินเกี่ยวสองร้อยนะเอาละผมเห็นไหมได้แล้วผมทุกคนที่เชื่อว่าผู้เล่นใหม่บางคนก็น่าจะล้มมันได้ไม่ยากเพราะว่าจากที่ดูตัวนี่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเท่าไหร่เนาะไม่รู้ว่าทุกคนจะได้เจอตัวแบบพี่หรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะได้เจอเหมือนกันหมดเนาะดูจากฐานพื้นฐานมาแล้ว โอเคครับผมเห็นไหม unlock สไปโนซอรัสนะผมทุกคน ว้าว ว้าวครับผมทุกคน ใครใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อ่ะแล้วสไปโนซอรัสนะผมมีผสม fuse hybrid นะอย่าลืมนะพี่ทำคลิป level max มันไปแล้วนะผมอย่าลืมด้วย นี่ไงแพ็ก Clash of Titans นะผมในรอบเดือนนี้นะผมก็คือเจ้านี่เลยนะผมที่ได้มันมาตัวหนึ่งแล้วนะผมแล้วก็ได้รีวิวไปแล้วไอ้แพ็ก Clash of Titans เนี่ยต้องบอกคุณสมบัติมันเลยถ้าเกิดเราตีได้มันจะปลดล็อกตัวนี้มาให้ซื้อด้วย ดี เอ็น เอ เลยเว้ยแล้วตัวนี้มันผสมกับสกอร์เปียสเล็กได้ครับผมเห็นมีคนบอกก็ขอบพระคุณมากนะผมโดนแน่ฮะรอบนี้เดือนนี้ไม่พลาดฮะเดี๋ยวอืมเหมือนเราจะพลาดอันเบอร์โต้ไปเว้ยโอเคเดี๋ยวพี่บอกอีกเรื่องหนึ่งด้วยโค้ดสิบเก้านี้นะผมก็มีคนถามอีกอะมาเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยเขาถามเลย <laughs> อินโดหนูอยากออกจากบ้านเลยลูกไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่คนจะมีปัญหาตรงลูกกลมๆวิ่งๆซึ่งตัวพี่ก็มีปัญหาครับผมเออมีคนถามไว้นะคลิปนี้ดูด้วยนะผมดูแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะทำให้ดูสดๆเลยนี่ไงโอ้ยเออ <laughs> เอ้ยลูกกิ้งพี่ก็มีปัญหาเห็นไหมเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวขอสมาธิแป๊บโอ้ยอันนี้ช้าสบายมากคือต้องบอกว่าไอ้ลูกกิ้งกิ้งเนี่ยมันมันไม่ได้ยากเมื่อกี้กดพลาดเองครับผมมันก็ยากแหละส่วนหนึ่งนี่นี่นี่รอบท้ายรอบท้ายเดี๋ยวสมาธิก่อนปั๊บปั๊บปั๊บอือหือพลาดเฉยอันนี้อย่าลืมเก็บเก็บกันบ่อยๆนะพี่เคยมาทีหนึ่งสิบรอบพี่ก็เก็บครบสิบรอบเลยนะผมก็ได้ ดี เอ็น เอ แดงเป็นร้อยอ่ะถ้าเก็บสิบรอบอ่ะเห็นไหมก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ยแล้วจะ quest อีกอ่ะใครที่ตามหา ดี เอ็น เอ แดงอย่าลืมนะผมไอ้ลูกกลมๆอ่ะลืมบอกเวลาที่มันเป็นลื่นๆอ่ะมันก็สามารถลากได้เลยแต่ถ้ามันมีอันไหนขั้นกลางอ่ะมันก็จะช้าหน่อยประมาณนั้นแหละครับผมมีเร็วมีช้าเนาะโอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็รีวิวไปสำหรับเจ้าสองตัวดีครับผมรีวิวควรไม่จบแค่นี้ปะเดี๋ยวจัด พี วี พี ให้อีกรอบครับผม <laughs> เป็นรอบแถมแล้วกันทุกคนไหนๆก็ไหนๆละอ่ะรีวิวให้มันหนำใจหน่อยเพราะว่าวันนี้เข้าใจว่าแพ็คในส่วนของสไปโนมันเบาเนาะเดี๋ยวนี่ไปเลยครับผมมาพี่โต <laughs> พี่โตสุดน่ารักของเราได้ครับผมโอเคแล้วมันไปไหนเนี่ยมันติดดีเลย์อยู่ใช่ไหมอ๋ออยู่นี่ไงคู่กันเลยนะผมอ่ะมาเดี๋ยวจัดให้ครับผมรีวิวแบบนี้เลยไปคู่เลยครับผมจริงๆไม่ควรเอาตัวหนึ่งโหดแล้วตัวหลังๆเบาไปแบบนี้นะเพราะว่ามันเสี่ยงที่เราจะพลาดได้ครับผมควรจะเอาไปตัวให้มันแบบ damage อะไร balance balance ใกล้กันนะแต่ระบบสุ่มของ Jurassic World The Game ดีมากครับผมเพราะว่ามัน balance แน่นอนครับผมเอ้ย เฮ้ยไม่ไม่ใช่แต่ใกล้เคียงนะก็ก็ได้ได้อยู่นะผม เพราะว่าตัวกลางเขาเนี่ยเห็นไหมเออจะพอสูสีกับพี่โต้นะผมแต่ว่าตัวอื่นก็เบาๆไป ก็อย่างน้อยก็ระบบสุ่มมันก็ดีกว่า Jurassic World อะไรเยอะอะที่คุณเล่นไปแต้มเยอะๆแล้วคุณก็ไม่สามารถสู้ได้ถ้าไม่มีไดโนเสาร์โหดๆครับผมแต่นี้คือเรามีไดโนเสาร์เท่าไหนเรามา พี วี พี ก็เท่านั้นครับผมเขาก็จัดมาเท่านั้นอะ เดี๋ยว ปึ๊บตั้งสมาธิก่อนเพราะถ้าเราพลาดอ่าตัวกลางตบนี่เราจะแพ้เลยนะผมถ้าพี่โตตายเนี่ยเราแพ้เลย เพราะว่าตัวกลางเขาอืมมาแล้วก็เปลี่ยนเลย เราจะตีเขาให้ล้มเนี่ยมันยากมากครับผมนี่ต้องให้ตัวระดับเดียวกันวัด โอเค เขาจะมีแต้มสาม เดี๋ยวขอสมาธิหน่อยครับผมตี พี วี พี คนไม่ไม่ค่อยบ่นครับผม อ้าวเรียบร้อย โอเคครับผมแบบนี้ แบบนี้ก็เสร็จนะครับผม ถือว่าพี่พี่ขอล้มตัวนี้ไปเลยครับผมเพราะว่า ถ้ายังอยู่นี่เราลำบากแน่บับเขาให้ครับผมบับเขาให้โอเค มาผม อืมยังไงเราใช้พี่โตเนี่ยเก็บหมดทีเดียวเลยเราก็ทำได้นะผมจริงๆแล้วอ่ะ อ่าแต่อย่างที่บอกว่า เดี๋ยวเราต้องรีวิวนี่ว่ะเราต้องรีวิว มันควรจะออกครบทุกตัวนะโอ้โหเห็นไหม อืม ควรจะออกครบเดี๋ยวไปออกตัวท้ายแล้วกันครับผม มาฮะก็หวังให้นกเขาตีพี่โตให้มันตายนะผมแล้วก็เดี๋ยวตัวนั้นลงมาแล้วก็แลกกับหัวเหม่งคุง มา ตบไหมเอ่ย โอ้ไม่ตบครับผม โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่งั้นถ้ากันกันรอๆไปมันเหมือนดูถูกเขาไง โอเคดิเอาตัวนี้ไปก่อนตัวนี้ไปก่อนอืม โอ้โห ก็กันครับผมโอเคเราทิ้งทวนไว้ให้หัวเม่งคุงแล้วครับผม ปึ๊บ จัดมา โอ้เต็มสูบปุ๊บ โอ้ยเอ้าไม่ตาย <laughs> โอ้ยังอยู่ครับผม โอ้ลูกพ่อไอตัวนี้ไอไอไอ ทุกทุยครับผมเรียกมันทุกทุยดีกว่าฮะเรียกยากเหลือเกินชื่อ ทุกทุยไปเลยวับวับวับ วับเรียบร้อยครับผม โอเคครับจบไปนะครับผม มาโอ้โหอยากได้เฮ้ยอยากอยากได้ซอง legend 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 จัดมา ดื้อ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 มันผ่านไปแล้วปั๊บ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  โอ้ย legend กลายเป็น ดี เอ็น เอ ก็โอเคครับผมไม่เป็นไรก็จบไปนะผมเมื่อกี้ที่ไม่เอาหัวเหม่งคุงออกมาเพราะว่าหัวเหม่งคุงเนี่ยจัดท่าไม่ตายไปแล้วนะผมแล้วถ้าเกิดพี่สลับตัวมาอีกมันเหมือนการดูถูกเขาเกินไปครับผม เนาะพี่ก็เลยเอานี่แหละเจ้าทุกทุยลงมานะผม ก็โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องจบกันไปนะผมสำหรับการรีวิวนะผมเจ้าทุกทุยตัวนี้ครับผมเรียกได้ว่าน่ารักมากครับผม Eolambia อือหือมันน่ารักจริงๆครับผมหัวทุยๆนะผมแล้วก็ตัวอ้วนๆป่องๆ อยากเอามาเลี้ยงไว้กอดที่บ้านครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผม